พาคุณผู้ชมไปที่สหรัฐกันบ้างนะคะ ตอนนี้เขากำลังไปดูสัตว์หายากชนิดหนึ่งค่ะ เป็นวาฬหลังค่อม ตอนนี้เป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะ มีคนไปพบเห็นวาฬหลังค่อมอยู่นอกชายฝั่งของสหรัฐค่ะ สำนักข่าว เอ็น บี ซี รายงานว่ามีคนไปเห็นวาฬหลังค่อม เป็นวาฬเพศเมีย แล้วก็ลูกน้อยนะกำลังพ่นน้ำอยู่กลาง มหาสมุทรค่ะ แล้วก็ชูหางขึ้นลงกลางทะเลอยู่ที่เมืองโพวินส์ทาวน์อยู่บริเวณชายฝั่งของเมสซาชูเซตส์ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าพฤติกรรมนี้เป็นวิธีที่วาฬเขาใช้กำจัดปรสิตบนลำตัวของมัน แล้วก็ยังเป็นการออกกำลังกายด้วย คือที่เห็นน้ำพุ่งๆนี่แหละค่ะกำลังเคลื่อนไหวอยู่ แล้วก็เป็นการสื่อสารระหว่างวาฬด้วยกันเอง ซึ่งตามปกติแล้ววาฬหลังค่อมอาจจะมีน้ำหนักมากถึง สี่สิบ ตันลำตัวยาวสุดถึง สิบแปด เมตรนะคะ บางทีก็ชอบขึ้นมากระโดดน้ำอยู่เป็นระยะ อาจจะเป็นพฤติกรรมที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยออกไปเที่ยวยังทะเลที่ค่อนข้างลึกด้วย แล้วก็จะไปจับตาดูความเคลื่อนไหวของมันค่ะ